ตอนนี้ก็ยังไม่สายนี่ครับ ที่น้องสาวยังไม่กล้ากลับมาส่วนหนึ่ง ก็เพราะผู้หญิงคนนั้นกับลูกของหล่อน แต่ตอนนี้เราได้เก็บกวาดคนรอน้องแล้ว ผมเชื่อว่าหากพ่อเขียนจดหมายไปบอกเธอด้วยตัวเอง น้องสาวจะต้องกลับมาอย่างแน่นอน คนเป็นลูกแนะ ได้ถ้าอย่างนั้นพ่อจะรีบไปเขียนจดหมายเดี๋ยวนี้ คนเป็นพ่อที่ได้ยินสิ่งที่ลูกชายแนะนำจากที่กำลังรู้สึกหมดอาลัยในชีวิตก็มีกำลังวังชาขึ้นมาทันที ทางด้านมหาวิทยาลัยสถานที่เรียนของสามพี่น้องมู่เทียน ในเวลานี้ทั้งสามได้กลายมาเป็นเพื่อนร่วมชั้นปีเดียวกัน แล้วที่เป็นอย่างนี้ก็เนื่องจากคนเป็นน้องได้ขอสอบเทียบเพื่อต้องการเรียนให้อยู่ในชั้นเดียวกับพี่สาว แม้ว่ามู่เฟยจะเรียนคนละเอกก็ตาม ด้วยความคิดที่ว่าอยากจะหางานทำเพื่อให้พ่อแม่และน้องชายได้มาอยู่กับตน โดยที่สองพี่น้องยังไม่รู้ว่าความหวังของพวกเขากำลังจะเป็นจริงในไม่ช้า เนื่องจากตอนนี้อธิการบดีมหาวิทยาลัยกำลังเรียกประชุมคณะครู ที่ตอนนี้มีน้อยแสนน้อย จึงได้คิดจะเชิญอาจารย์ที่เคยสอนอยู่ภายในมหาวิทยาลัยแห่งนี้ให้กลับมา และพวกเขาทั้งหมดก็ต้องพากันแปลกใจในความบังเอิญที่อาจารย์สามท่านที่เคยสอนอยู่นั้น บัดนี้ได้กลายเป็นชาวบ้านอยู่ในหมู่บ้านตงไห่ ซึ่งเป็นหมู่บ้านและอำเภอเดียวกับผู้หญิงที่สอนเด็กเก่งของมหาวิทยาลัยทั้งสามคน พวกคุณคิดว่ายังไง อธิการบดีชายถามกับครูที่นั่งประชุมอยู่ด้วยกันอีก6คน อาจารย์ทั้งหกต่างหันไปปรึกษากันด้วยความยินดีที่กำลังจะมีคนมาช่วยแบ่งเบาภาระของพวกเขา และคนทั้งสามยังเคยเป็นอดีตอาจารย์มาก่อนดังนั้น จึงไม่น่าจะมีปัญหาแต่สำหรับผู้หญิงที่ท่านอธิการบดีจะเชิญมาเป็นอาจารย์พิเศษนั้น พวกเขายังคงมีข้อกังขาอยู่บ้างว่าจะเก่งจริงดังคำเล่าลือ เรื่องของอาจารย์ทั้งสามพวกผมไม่มีปัญหาครับ แต่ว่าเรื่องของอาจารย์พิเศษที่ท่านจะเชิญมานั้น พวกเราทั้งหกเห็นพ้องกันว่า ควรจัดให้มีการทดสอบ ชายผู้เป็นอาจารย์ที่มีอายุมากที่สุดกล่าวพลางขยับขาแว่นของตน เรื่องนี้ผมคิดว่าได้ แต่ว่าหากเราพิสูจน์สำเร็จผลปรากฏว่าเธอคนนั้นเก่งจริง แล้วหล่อนเกิดปฏิเสธขึ้นมาพวกเราควรจะทำอย่างไร คนเป็นอธิการบดีถามอาจารย์ที่นั่งอยู่ด้วยกันเสนอเพิ่มเงินเดือนดีไหมคะ หญิงวัยกลางคนอายุ 40 เสนอ คุณคิดว่าคนแซ่เทียนจะขาดเงินอย่างนั้นเหรอ สหายหรัวคุณเคยสนใจอ่านประวัติของหล่อนไหม ชายวัยกลางคนที่เป็นอธิการบดีอดพูดส่อเสียดออกมาไม่ได้ คือฉันยังไม่ได้อ่านค่ะ หญิงที่ถูกถามตอบไม่เต็มเสียง ก่อนก้มหน้าด้วยความอาย หล่อนไม่คิดสนใจประวัติคนบ้านนอกแบบนั้นสักนิดทำไมจึงต้องอ่าน ผมคิดว่าหากเป็นการเสนอเรื่องให้หล่อนสามารถย้ายทะเบียนบ้านมายังเมืองหลวงได้ทั้งครอบครัวท่านเห็นว่าเป็นยังไงครับ ครูชายที่มีอายุมากกว่าหญิงคนแรกกลองเสนอสิ่งที่คิดออกมา เรื่องนี้ดูเข้าท่าที่สุด นักธุรกิจอย่างหล่อนหากได้เข้ามาในเมืองหลวง ก็คงจะเหมือนเสือติดปีก เอาเป็นว่าพวกคุณไปคิดแบบทดสอบมาก็แล้วกัน ผมขอข้อสอบอีก3วันข้างหน้า เรื่องคนคุมสอบผมจะเป็นคนลงไปเอง จะได้ไม่เกิดข้อครหาตามมา ดังนั้นวันนี้ก็ปิดการประชุมได้ คนเป็นประธานกล่าวสรุป ก่อนที่จะลุกขึ้นยืนแล้วเดินออกจากห้องประชุมไปเป็นคนแรก เพื่อที่จะรีบไปออกหนังสือเรียกตัวอาจารย์ทั้งสามที่ได้ไปอยู่ในหมู่บ้านนั้น กลับเมืองหลวง เป็นกรณีพิเศษ ด้านอาจารย์หญิงคนที่ก้มหน้าหลังจากที่หัวหน้าใหญ่ออกไปแล้ว หล่อนจึงได้เงยหน้าขึ้น ก่อนที่จะเปิดปากถามเพื่อนร่วมงานด้วยกันในสิ่งที่ตนสงสัยที่อธิการบดีกล่าวออกมาว่าหล่อนเป็นนักธุรกิจหมายความว่ายังไงแล้วอะไรคือตระกูลเทียน เพื่อนร่วมงานอีก5คนหลังจากได้ยินคำถามของครูหญิงคนนี้ พวกเขาได้แต่พากันแปลกใจว่าคนผู้นี้ไปอยู่ที่ไหนมาถึงไม่รู้เรื่องอะไรเลย ตระกูลเทียนคือ1ใน4ของตระกูลที่มีอิทธิพล เมื่อครั้งอดีตสองคู่หูเจียงเทียนคุณไม่เคยได้ยินเหรอ ผู้หญิงคนนั้นหล่อนเป็นลูกสะใภ้ของท่านเทียนฮาน ส่วนเรื่องการทำธุรกิจหล่อนเป็นเจ้าของร้านสะดวกซื้อจัดให้ภายในตัวอำเภอแห่งนั้น มีหุ้นร่วมกันกับตระกูลของท่านนายพลเจ้าเจียง แต่ไม่ใช่แซ่เจ้าเดียวกับท่านนายกมณฑลที่กำลังเป็นข่าวอยู่ในตอนนี้หรอกนะ และกับท่านเจ้าของหอดอกไม้แดง ที่ตอนนี้ได้ผันตัวเองมาเป็นร้านค้าผ้ารายใหญ่ให้กับหล่อนไปแล้วคราวนี้ คุณเข้าใจหรือยังว่าหล่อนไม่ได้ขาดเงินจริง และรวยมากกว่าพวกเราด้วย คนเป็นฝ่ายที่เสนอเรื่องการขอย้ายทะเบียนบ้านอธิบายเรื่องของว่าที่อาจารย์หญิงคนใหม่ออกมาอย่างละเอียดทำให้หญิงคนนี้ถึงกับหน้าม้านด้วยความอับอายที่หล่อนไม่คิดว่าคนบ้านนอกจะร่ำรวย และมีอำนาจยิ่งกว่าตัวเอง ทางด้านนักศึกษา3คนที่แม้จะอยู่กันคนละคณะ แต่ก็ยังคงหาเวลาว่างมาเจอกันอยู่ตลอดนั้น ยังไม่รู้ว่าแม่และครอบครัวของพี่ชายคนสนิทอีก2คนกำลังจะได้มาเมืองหลวงได้กำลังนั่งกินข้าวอยู่ที่โรงอาหาร ในระหว่างที่คนทั้งสามกำลังนั่งกินข้าวอยู่นั้น ก็ได้มีนักศึกษาชายใจกล้าคนหนึ่ง ได้ถือจดหมายเดินเข้ามายังโต๊ะของสามพี่น้องด้วยท่าทางประหม่าสวัสดีรุ่นน้องเทียน ชายคนนั้นกล่าวออกมาก่อนที่จะยื่นจดหมายซองสีชมพูไปด้านหน้าของเจ้าหญิงบ้านเทียน มีอะไรหรือครับรุ่นพี่ แต่คนที่ตอบกลับรุ่นพี่ได้กลายเป็นชายหนุ่มคนเป็นพี่ที่ยื่นมือของตนไปรับจดหมายนั้นแทนน้องสาวที่ยังกินข้าวอย่างไม่ทุกข์ร้อน ชายคนแรกยังไม่ทันตอบและเดินจากไป ก็มีชายหนุ่มอีกสองคนเดินเข้ามา โดยที่ในมือก็มีจดหมายสีเดียวกับชายคนแรกไม่มีผิดแต่ทว่า คราวนี้เจ้าของจดหมายกลับเป็นพี่สาวของพี่น้องเทียนคนที่ห่วงน้องและพี่มี หรือที่จะให้พี่สาวยื่นมือไปรับจดหมายนั้น ชายหนุ่มที่บัดนี้อายุ 21 จึงได้ยื่นมือไปรับแทน แต่ไม่ใช่ว่าจดหมายจะมีแต่ของคนเป็นพี่เพียงเท่านั้น แม้แต่ของเจ้าตัวก็ยังมีหญิงสาวรุ่นน้องใจกล้าเดินเข้ามาส่งให้เช่นกัน พี่เทียนเฟยคะคือฉัน หญิงสาวรุ่นน้องต่างคณะได้ยื่นจดหมายสีหวานที่อยู่ในมือให้กับชายหนุ่มตรงหน้าด้วยความอาย คราวนี้ทั้งน้องสาวและพี่สาวจึงได้มองหน้าคนที่เป็นทั้งพี่และน้องด้วยสายตาแสดงความล้อเลียน แล้วก็ได้แต่เฝ้าดูว่าคนที่ปฏิเสธให้พวกตนมาตลอดจะทำยังไง แล้วเทียนเฟยก็ทำตามที่ตัวเองคิดทันที คือพี่ขอโทษนะที่รับจดหมายน้องไม่ได้ และตอนนี้พวกเราทั้งสามคนก็ยังไม่คิดจะคบกับใครเอาเป็นว่าหากพวกเราชอบใครเราจะเป็นฝ่ายไปบอกกับเขาคนนั้นกันเอง ดังนั้นจดหมายที่ได้รับจากทุกคนมาผมกับพี่สาวน้องสาวคงต้องขอคืนแล้ว ชายหนุ่มหนึ่งเดียวในสามพี่น้องเป็นตัวแทนกล่าวออกมาก่อนที่ทั้งสามคนจะลุกขึ้นยืนก้มหัวลงเล็กน้อยเป็นการขอโทษ จากนั้นเทียนเฟยจึงได้วางจดหมายทั้งหมดลงกลางโต๊ะแล้ว ทั้งสามก็พากันถือหนังสือกับกระเป๋ารวมทั้งถาดอาหารของตนเดินจากไปโดยไม่ได้สนใจความอลวนด้านหลังที่เกิดจากการกระทำของพวกตนว่าเป็นอย่างไรต่อก็แม่ของพวกเขา หากเราไม่ชอบใครก็อย่าไปให้ความหวังแต่ถ้าเมื่อไหร่ที่เราชอบก็ลองลุยดูสักตั้งไม่ว่าผลที่ได้จะเป็นอย่างไร ก็จะได้ไม่ต้องมานั่งเสียใจในภายหลัง เรื่องราวของสามพี่น้องนั้น คนเป็นพี่ชายที่อยู่ในค่ายทหารก็ได้รับรู้ด้วย จากการที่พี่ชายใหญ่ของบ้านเทียนได้โทรศัพท์มาหาน้องๆเป็นประจำอย่างที่เคยทำ และได้เผลอพูดเรื่องนี้ออกมาให้พี่ชายที่กลับจากการฝึกในป่าได้ฟังด้วยทำให้ใครบางคนรู้สึกร้อนใจอยู่ไม่น้อย ก่อนที่เขาคิดว่าวันหยุดในครั้งหน้าจะต้องมาเยือนมหาวิทยาลัยของน้องสาวให้ได้ จะได้รู้ด้วยว่าตอนนี้น้องคนนี้เติบโตไปมากน้อยแค่ไหนแล้ว เหตุการณ์ทั้งหมดนั้นคนทางบ้านเทียนก็รับรู้จากเรื่องนี้ผ่านลูกชายคนโตเช่นเดียวกัน นั่นเป็นเพราะหลังจากที่เขาโทรหาน้องทั้งสองคน แล้วพี่ชายคนโตก็จะโทรหาผู้เป็นแม่ต่อทุกครั้ง เพื่อเล่าเรื่องทุกอย่างให้แม่ฟัง ยกเว้นสิ่งที่เป็นความลับของทางหน่วยที่ไม่อาจเล่าออกมาได้ ว่าแต่มีแต่คนส่งจดหมายให้น้องสาวน้องชายของลูกกับพี่สาวฟังเท่านั้นหรอ แล้วของลูกชายแม่คนนี้ไม่มีใครมาหลงรักบ้าง หรือไงลูกแม่ออกจะหล่อ คนเป็นแม่หลังจากที่ฟังลูกชายคนโตเล่าเรื่องนี้ออกมาจึงได้ลองหยั่งเชิงถามคนเป็นพี่ชายของน้องออกมาบ้าง แม่ครับ ผมอยู่ในค่ายทหารนะครับ วันๆจะไปเจอกับใครจะมีก็แต่คณะศิลปการแสดง แต่พวกหล่อนก็คงไม่มาสนใจทหารตัวเล็กตัวเล็กไร้ตำแหน่งแบบผมหรอก หากว่าเป็นพี่ชายตงหยาง พี่ชายหมิ่นก็ว่าไปอย่างพวกเขาเป็นถึงนายกองกันแล้ว คนเป็นลูกโอดอีกอย่างเขาเองก็ยังไม่เจอคนถูกใจเสียด้วย ให้มันจริงเถอะไม่ใช่ว่าลูกยังไม่เจอคนที่ชอบต่างหากเอาไว้เจอเมื่อไหร่ลูกก็ลืมแม่ คุณแม่วัยเลข3ที่ยังสวยสับยอกลูกชาย แม่ที่รักอย่ากล่าวหาผมครับ ผมจะไม่มีวันลืมแม่อย่างแน่นอน เด็กชายตัวน้อยในวันวานที่เติบโตขึ้นจนเป็นหนุ่มกล่าวออกมาอย่างหนักแน่น จะแม่เชื่อลูก เมื่อไหร่ลูกจะได้กลับบ้านบ้างนี่ก็3 ปีแล้วนะ หรือแม่จะเป็นฝ่ายไปหาลูกดี คนเป็นแม่เปรย อย่าเลยครับ ที่นี่ลำบากมากเอาไว้เมื่อไหร่ที่ผมหยุดได้ผมจะรีบกลับไปหาแม่ทันที ไม่แน่เวลานั้นแม่อาจจะไปเมืองหลวงแล้วก็ได้คนเป็นลูกแย้ง เนื่องจากเขาไม่อยากให้แม่ผู้แสนบอบบางมาลำบากกับหนทางของที่นี่ ตกลงหากแม่ได้ไปอยู่เมืองหลวงจริงแม่จะติดต่อไปบอกลูกนะ ลูกอยู่ทางนั้นก็จะต้องดูแลตัวเองให้ดีเข้าใจหรือเปล่า ผมทราบแล้วครับแม่เองก็ต้องดูแลตัวเองให้ดีเหมือนกัน ผมก็เป็นห่วงแม่เหมือนกันนะครับ ส่วนอาหารแห้งที่แม่ฝากมาให้คราวก่อนสหายของผมรวมทั้งพี่ชายต่างก็ชอบกันมาก แต่หากแม่เหนื่อยแม่ก็ไม่ต้องทำก็ได้นะครับ คนเป็นลูกกล่าวออกมาอย่างอดเป็นห่วงแม่คนนี้ไม่ได้ เขารู้ดีว่าแม่คนนี้ไม่ได้ให้กำเนิดเขา แต่สิ่งที่แม่คนนี้ทำให้นั้นมันยิ่งกว่าแม่แท้ๆบางคนทำให้ลูกเสียอีก ลูกจะบอกว่ามันไม่อร่อย ก็เลยไม่ต้องให้แม่ทำให้ใช่ไหม คนเป็นแม่แซงกล่าวออกมาอย่างน้อยใจ สามีกับลูกชายวัย6 ขวบมองการแสดงของแม่ด้วยความสงสารคนปลายสายที่แม้จะรู้ว่าแม่ของตนแกล้ง แต่ก็ยังคงร้อนใจอยู่ดี ไม่ใช่เลยครับ แม่อย่าเข้าใจผิดไปมันอร่อยมากเลย แค่ผมกลัวแม่จะเหนื่อยต่างหากเอาเถอะครับ หากแม่อยากทำก็ทำมาเถอะผมจะได้มีของอร่อยกิน คนเป็นลูกรีบอธิบายอย่างร้อนรน ดีมาก เอาละลูกไปพักผ่อนเถอะดูเหมือนว่าแม่จะมีแขกมาแค่นี้นะครับ อย่าลืมดูแลตัวเองให้ดี กินให้อิ่ม นอนให้หลับนะ คนเป็นแม่กล่าวย้ำก่อนจะวางสาย หลังจากที่ผู้เป็นนายหญิงของบ้านวางหูโทรศัพท์ลงบนแป้นเด็กรับใช้ก็เดินนำแขกเข้ามาด้านใน หนึ่งในแขกผู้มาเยือนนั้น เป็นผู้ว่าประจำมณฑลที่คุ้นหน้ากับครอบครัวเทียนของเธอ แต่ชายวัยกลางคนท่าทางคงแก่เรียนนี่สิที่เจ้าบ้านสงสัยว่าเขาเป็นใครแต่ความสงสัยก็ต้องถูกพับเก็บลงไปก่อน เนื่องจากตอนนี้เจ้าบ้านทั้งสามรวมเจ้าเมฆน้อยได้พากันยืนต้อนรับแขกผู้มาเยือนด้วยใบหน้ายิ้มแย้ม เชิญท่านนั่งครับ เทียนหานเป็นตัวแทนของบ้านกล่าวเชื้อเชิญแขกที่มีตำแหน่งงานตรงหน้าอย่างสุภาพ ขอบคุณครับ พวกคุณก็นั่งลงเถอะ คนเป็นแขกผู้มาเยือนกล่าว หลังจากที่คนทั้งหมดนั่งลงแล้วเทียนหานก็กระซิบบอกกับลูกชายให้เดินตามพี่เลี้ยงออกไปก่อน และเมื่อเด็กรับใช้นำน้ำกับของว่างมาวางเรียบร้อย ผู้ว่าที่นำแขกแปลกหน้ามาจึงได้กล่าวแนะนำชายคนที่มาด้วยกันให้กับสองสามีภรรยาได้รู้จัก บุคคลท่านนี้คือหลวนคุณ เป็นสหายของผมเองที่เขามาวันนี้ ก็เนื่องมาจากต้องการทดสอบสหายซูสักเล็กน้อย ผู้ว่าการมณฑลกล่าวออกมาค่อนข้างลำบากใจเชิญท่านอธิการหลวนพูดมาเถอะค่ะ ทันทีที่หญิงสาวหนึ่งเดียวได้ยินชื่อของบุคคลผู้มาใหม่ เธอก็คิดว่าคนผู้นี้จะต้องเป็นอธิการบดีมหาวิทยาลัยของลูกและหลานของตนอย่างแน่นอน ทางแขกผู้มาเยือนแม้จะแปลกใจ แต่ก็ยังคงเก็บอาการของตนไว้พลางเอามือขยับแว่นสายตาก่อนที่จะเข้าเรื่องที่ตนมาในวันนี้ คือว่าผมต้องการมาเชิญสหายซูให้ไปเป็นอาจารย์พิเศษที่มหาวิทยาลัยของเราครับ แต่ว่าเนื่องจากทางเราต้องมีหลักฐานในการเข้าสอบของอาจารย์ดังนั้น ที่ผมมาจึงได้นำแบบทดสอบมาด้วย ไม่ทราบว่าสหายพอจะลองทดสอบดูได้หรือเปล่า คนเป็นอธิการบดีอธิบายอย่างใจเย็นแม้ในใจจะตื่นตระหนกในการโป้ปดก็ตาม หากฉันสนใจแล้วยังไง ไม่สนใจแล้วยังไงคะ โทคิดว่าเธอจะดูอาการแสแสร้งแบบนี้ไม่ออกหรือยังไงหญิงวัยเลขสามคิด เธอจึงได้ถามอย่างลองเชิงออกไป คือว่าหากสหายทำแบบทดสอบของเราได้ตามเงื่อนไข พวกเราจะให้สิทธิ์ในการย้ายทะเบียนบ้านของครอบครัว คุณไปอยู่ในเมืองหลวง ไม่ทราบว่าเงื่อนไขนี้สหายพอใจหรือไม่ อธิการบดีรีบกล่าวเงื่อนไขอันเย้ายวนออกมา มีแค่นี้หรือคะ แล้วสวัสดิการอย่างอื่นตามที่อาจารย์คนอื่นควรได้มีหรือไม่ หญิงสาวแม้จะพอใจเงื่อนไขดังกล่าว แต่เธอก็จะต้องได้เงินเดือนด้วยสิ อีกทั้งบ้านพักในคราแรกด้วยไม่อย่างนั้น จะให้ไปนอนที่ไหนข้างถนนหรือยังไง ได้เหมือนกับอาจารย์ท่านอื่นครับ แต่ว่าสหายต้องลงนามในสัญญาการสอนของพวกเราเป็นระยะเวลา3 ปีสหายนี้ความขัดแย้งหรือไม่ อธิการบดีที่โดนหญิงคนนี้ต้องรีบกล่าวเสริมออกมาซูเหยานิ่งคิดอยู่ชั่วครู่3 ปี ก็น่าจะพอให้เธอได้จัดการอะไรได้หลายอย่างเหมือนกัน เพราะมีครอบครัวคนคุ้นเคยเดินทางไปด้วย อีกทั้งพี่ชายสามกับพ่อแม่ก็จะต้องเข้าไปเมืองหลวงกับเธอด้วยเช่นกัน เนื่องจากเมื่อไม่กี่วันก่อนพี่สะใภ้สามได้รับจดหมายจากทางบ้านแล้ว ตกลงค่ะ ฉันจะทำเมืองหลวงเหยาจะไปเยือนแล้วนะ หลังสิ้นคำพูดของคุณแม่ลูกสี่ อธิการบดีก็ยิ้มออกมาด้วยความโล่งใจที่ตนเองมาไม่เสียเที่ยว แต่ก่อนทำข้อสอบท่านหลวนช่วยกรุณาร่างสัญญาที่เราสองคนคุยกันเมื่อสักครู่ออกมาก่อนได้ไหมคะ ให้ท่านผู้ว่าเป็นพยาน ซูเหยาที่เห็นรอยยิ้มสมใจของชายที่อายุมากกว่าตนผู้นี้แล้ว เธอจึงได้เสนอเงื่อนไขในการร่างสัญญาออกมา อะไรก็ตามหากมันไม่เป็นลายลักษณ์อักษรแล้วมันก็สามารถคลาดเคลื่อนและเปลี่ยนแปลงได้ตลอด ดังนั้นป้องกันไว้นั่นแหละดีที่สุดได้ ผมจะร่างหนังสือออกมาเดี๋ยวนี้ ใช้สิ่งนี้วางขั้นกระดาษอีกแผ่นค่ะท่านจะได้เขียนแค่ครั้งเดียว หญิงสาวยื่นกระดาษคัดลอกแผ่นสีดำให้กับอธิการหลวนพร้อมกับปากกาหมึกซึมที่ไม่ต้องเติมหมึกให้เสียเวลาอีกหนึ่งด้าม นี่มันสหายซูไม่ทราบว่าได้สองสิ่งนี้มาจากที่ใด แม้ว่าตอนนี้จะสามารถนำเข้าสินค้ามาได้แล้ว แต่ว่าผมยังไม่เคยเห็นของสองสิ่งนี้ในเมืองหลวงมาก่อน หลวนคุณหยิบสิ่งของที่เขาสนใจขึ้นมาดู อีกไม่นานฉันจะนำออกมาขายค่ะ รับรองว่าเป็นปากกาที่สะดวกกว่าการต้องมาคอยเติมหมึกเยอะพอใช้หมดก็ทิ้งไป หญิงสาวตอบคำถามโดยเลี่ยงถึงที่มาของสิ่งที่ตนนำออกมาจะให้บอกได้ยังไงว่านำออกมาจากอนาคต ผู้สูงวัยกว่าก็ไม่ได้ซักถามอะไรเพิ่มเติม ให้กับผู้เป็นเจ้าของสิ่งที่อยู่ในมือได้เกิดความลำบากใจอีก เมื่อรู้ว่าอีกหน่อยจะมีขายดังนั้นชายคนนี้จึงได้นำข้อสอบออกมาทั้งหมด6ชุด ซึ่งหนึ่งในนั้นมีภาษาอังกฤษเพิ่มมาด้วย สำหรับภาษาอังกฤษนั้น เขาไม่ได้คาดหวังอะไรมากนัก เนื่องจากคนที่รู้ภาษานี้ค่อนข้างมีน้อยแสนน้อยแทบนับจำนวนได้ เนื่องจากช่วงเกิดการปฏิวัติคนที่สามารถรู้ภาษาต่างชาติได้พากันเดินทางออกนอกประเทศเป็นส่วนมาก แต่ถ้าหากหญิงสาวผู้นี้ทำได้วิชาที่เขาต้องการจะให้หญิงสาวตรงหน้าสอน ก็คงจะเป็นวิชาภาษาอังกฤษนี่แหละ ที่มหาวิทยาลัยของตนยังขาดผู้ชำนาญอยู่โดยวิชานี้อธิการบดีเช่นตนเป็นผู้สอน ส่วนผู้ช่วยก็เป็นบุตรชายคนที่สองของผู้หญิงด้านหน้า ดังนั้นจะว่าเขาไม่คาดหวังเสียทีเดียวก็ไม่ได้อีก แต่ก็ไม่อยากคาดหวังมากเกินไปก็เท่านั้น ซูเหยาที่เห็นข้อสอบปึกใหญ่เธอก็ไม่ได้รู้สึกหวั่นเกรงอะไร ตรงกันข้ามหล่อนกลับรู้สึกตื่นเต้นมากกว่า เพราะไม่รู้ว่าคนออกข้อสอบจะมีความรู้มากแค่ไหน ฉันจะไปนั่งทำตรงนั้นก็แล้วกันค่ะ คุณแม่ลูกสี่หยิบข้อสอบขึ้นมาทั้งหมดก่อนที่หล่อนจะก้าวเท้าของตนไปนั่งยังโต๊ะไม้ที่ไม่ห่างจากสายตาของชายทั้งสามที่นั่งอยู่ในห้อง ซูเหยาจึงได้หยิบวิชาที่ตนไม่ถนัดขึ้นมาก่อนนั่น ก็คือวิชาประวัติศาสตร์ หญิงสาวที่จบมานานแล้ว แต่ก็ยังไม่ถึงกับลืมเธอ จึงได้ลงมือทำข้อสอบได้อย่างไม่สะดุด จากนั้นก็เป็นวิชาคำนวณ ต่อด้วยวิชาภาษาประจำชาติวิชานี้มีเรียงความให้ต้องเขียนด้วย ตามมาด้วยวิชาต่อมาเรื่อยๆ จนมาถึงวิชาสุดท้ายภาษาอังกฤษหญิงสาวก็ทำได้อย่างสบายปราศจากความกังวล ทุกวิชานั้นมีคะแนนเต็ม 100 ต่อ 1 วิชา ซูเหยาจะต้องผ่านให้ได้อย่างน้อย 60 คะแนนของแต่ละวิชาขึ้นไปถึงจะเป็นการผ่านเกณฑ์ตามเงื่อนไขที่อาจารย์เหล่านั้นได้ระบุมานายหญิงเจ้าของบ้านใช้เวลาในการทำข้อสอบไปทั้งหมด 3 ชั่วโมงไม่ขาดไม่เกิน รวมทั้งการทวนซ้ำอีกรอบด้วยเพื่อความไม่ประมาท เมื่อหญิงสาววัยเลข 3 วางปากกาในมือลงอธิการบดีของมหาวิทยาลัยก็รีบลุกขึ้นจากเก้าอี้นั่งด้วยความร้อนใจเดินตรงมาหยิบกระดาษคำตามภาษาอังกฤษที่ตนเป็นผู้ออกข้อสอบก่อนวิชาอื่น นี่มันไม่น่าเชื่อ สหายซูผมไม่ต้องการทราบผลวิชาอื่นแล้ว ผมขอเชิญให้คุณไปสอนวิชาภาษาอังกฤษที่มหาวิทยาลัยของผมไม่ทราบว่าคุณจะตกลงไหม ผู้สูงวัยกล่าวออกมาน้ำเสียงตื่นเต้น ได้ค่ะฉันต้องไปเมื่อไหร่คะ ซูเหยารีบตอบรับทันที สัญญาก็ลงนามแล้วจะให้ผิดคำพูดได้ยังไงอีกอย่างเรื่องห้างของตนก็กำลังอยู่ในมือ ในคราแรกเธอต้องการที่จะเปิดโรงงานผ้าอ้อมสำเร็จรูปของเด็กกับโรงงานผ้าซักของผู้หญิง แต่เมื่อคิดแล้วการนำเข้าวัตถุดิบจำเป็นต้องมีหลักฐาน ดังนั้นเธอจึงได้เปลี่ยนแผนเป็นการเปิดห้างสรรพสินค้าขึ้นมาแทนแล้วให้ระบบเปลี่ยนรูปบรรจุเป็นของยุคนี้แทนส่วนอะไรที่ยังทันสมัยก็เก็บเอาไว้ก่อน เพราะห้างของเธอจะอยู่กับเธอไปจนกว่าชีวิตจะหาไม่หรือจนกว่าสินค้าในสต็อกของตนจะหมด แต่กว่าจะหมดเธอก็คิดว่าคงจะอีกหลายปี และกว่าจะถึงตอนนั้นเธอก็น่าจะหาแหล่งสินค้าได้แล้ว เอาเถอะเรื่องของอนาคตก็ปล่อยไปก่อนแค่ให้เธอสร้างห้างเหมือนชาติก่อนได้ก็พอแล้ว หลังจากการเปิดภาคการศึกษาณช่วงนี้นักศึกษากำลังสอบอีก1 เดือน ก็จะปิดภาคเรียนแล้ว เมื่อถึงเวลานั้นผมหวังว่าเราจะได้ร่วมงานกัน ส่วนเรื่องทะเบียนบ้านสหายไม่ต้องเป็นห่วง เมื่อผมกลับไปผมจะรีบไปยื่นเรื่องให้กับสหายและครอบครัวทันที ส่วนนี้เป็นหนังสือรับรองตอนนี้ ผมต้องขอตัวก่อน เพราะจะต้องนำหนังสือรับรองไปให้กับครอบครัวอาจารย์หุยและอาจารย์หมิง ผมคิดว่าสหายน่าจะรู้จักกับทั้งสองครอบครัวนี้ดีอยู่แล้วถูกหรือไม่ คนเป็นอธิการบดีที่พอจะรู้ถึงความสนิทของทั้งสามครอบครัวนี้ถามออกมา ใช่ค่ะ พวกเรารู้จักกัน เจ้าบ้านสาวยอมรับ ถ้าอย่างนั้นยิ่งเป็นการดี ผมหวังเป็นอย่างยิ่งว่าพวกคุณจะเป็นอาจารย์ที่ดีได้ คนสูงวัยกล่าวออกมาอย่างคาดหวัง เอาไว้ท่านต้องลองดูด้วยตัวเองค่ะ หญิงเจ้าบ้านกล่าว ผู้มาเยือนจึงได้แต่ยิ้มออกมาและเห็นด้วยกับคำพูดอันตรงไปตรงมานี้ คล้อยหลังผู้มาเยือนจากไปภรรยาสาวก็กระโดดกอดสามีด้วยความดีใจ ในที่สุดการเดินทางไปเมืองหลวงก็มาถึงแล้ว เทียนหันเองก็ดีใจที่ความหวังของภรรยาเป็นจริง ฉันจะโทรไปบอกบ้านแม่ก่อน จากนั้นค่อยโทรไปบอกบ้านเจียง จากบ้านเจียงก็ต้องเป็นโทรไปบอกเสี่ยวเฉิน จากนั้นก็โทรไปยังหอของลูกเพื่อบอกเด็กๆ จะได้ไม่ต้องกลับมาหาเราคุณว่าดีไหมคะ คนเป็นภรรยาเอามือเรียวสวยคล้องคอสามีที่แม้จะเข้าใกล้วัย40 แต่ใบหน้ายังคงเปลี่ยนแปลงไม่มากถามออกมา ผมตามใจคุณครับ เอาตามที่คุณเห็นสมควรเลย ฝ่ายสามีโน้มใบหน้าของตนเข้าใกล้ใบหน้าสวยของภรรยา พร้อมกับตอบออกมาในระหว่างที่สามีกับภรรยากำลังสบสายตากันหวานซึ้งอยู่นั้น แม่ครับ พ่อครับ เจ้าเมฆน้อยที่รู้สึกว่าตัวเองถูกทอดทิ้งนานเกินไป จึงได้วิ่งนำพี่เลี้ยงออกมาพร้อมตะโกนเรียกหาบุพการีทั้งสองเสียงดัง สองสามีภรรยาที่กำลังอยู่ในโลกสีชมพู จึงได้ผละออกจากกัน ก่อนจะแสดงท่าทางแก้เก้อของแต่ละคนออกมา ซูเหยาที่เห็นลูกชายตัวกลมวิ่งมาก็อ้าแขนของตนออก เพื่อให้ลูกชายเข้ามาอยู่ในอ้อมแขน แต่เธอในตอนนี้ไม่สามารถอุ้มบุตรชายคนนี้ไหว เนื่องจากตัวเขามีน้ำหนักมากขึ้น แม่ครับ พวกเราจะได้ไปเมืองหลวงหรือฮะ ผมจะได้เจอพี่ชายพี่สาวแล้วใช่ไหมครับ เด็กชายวัย6 ขวบที่ฉลาดเกินวัยแหงนหน้าถามคนเป็นแม่ด้วยดวงตาใสแจ๋ว ใช่ครับ ลูกรู้ได้ยังไงกัน คนเป็นแม่ยิ้มรับพลางถามเด็กน้อยที่มีใบหน้าคล้ายตน พี่ๆเขาพูดกันว่า ครอบครัวของนายหญิงกำลังจะไปเมืองหลวง แล้วบ้านหลังนี้จะทำยังไง เด็กน้อยกล่าวออกมาตามที่ตนได้ยิน อย่างนั้นเหรอแล้วเราควรจะทำยังไงกันดีล่ะ คนเป็นแม่แซงถามเจ้าตัวเล็กต่อ เราก็ปิดไว้และก็จ้างคนมาทำความสะอาดเป็นบางครั้งดีไหมครับ ฝากคุณปู่พ่อบ้านเอาไว้ คนเป็นลูกชายเสนอความคิดของตน ลูกแม่เก่งมาก เราก็คงจะต้องทำแบบนี้แหละ แต่ต้องถามคุณปู่พ่อบ้านของลูกก่อนว่า เขาจะตกลงที่จะอยู่ดูแลให้เราหรือเปล่า ซูเหยาบีบจมูกลูกน้อยเบาๆ ก่อนพูดดังนั้น ในช่วงเย็นของบ้านเทียนเจ้าบ้านชาย จึงได้เรียกประชุมเหล่าคนงานออกมาทั้งทหารยามของบ้านหลังนี้ด้วย ที่ผมเรียกประชุมทุกคนในวันนี้ ก็เป็นอย่างที่ทุกคนทราบว่า ครอบครัวของเรากำลังจะไปเมืองหลวง ส่วนบ้านหลังนี้ก็คงจะต้องปิดไว้ชั่วคราว จนกว่าเทียนเฉินจะกลับมา หรือมีครอบครัว ส่วนเรื่องที่ทุกคนกลัวนั้นผมและนายหญิงของทุกคนได้คุยกันแล้วว่า คนที่อาศัยอยู่ที่นี่ก็ยังคงให้อยู่ที่นี่ต่อไปพวกเราจะจ่ายค่าจ้างให้ตามเดิม ส่วนคนอื่นเราสองคนจะจ่ายเงินชดเชยให้พวกคุณมีความเห็นอะไรหรือไม่ เทียนหานกล่าวออกมาเสียงดัง คือว่านายท่านนายหญิงคะ พวกเราขอไปทำงานที่ร้านนายหญิง โดยไม่รับเงินชดเชยได้หรือเปล่าคะ บอกตามตรงว่าหากพวกเราออกจากที่นี่ไปก็ไม่รู้จะไปทำงานที่ไหน หนึ่งในเด็กรับใช้ถามออกมาอย่างกล้ากล้ากลัวกลัว ได้สิพวกเธอไปสมัครงานที่ร้านได้เลย เลือกที่ใกล้บ้าน ก็ได้ฉันจะบอกกับผู้จัดการร้านเอาไว้ให้เอง ซูเหยาตอบออกมาหลังจากได้ยินคำถามทำให้เด็กรับใช้อีก4คนดีใจกันทั่วหน้าที่จะมีงานทำต่อโดยที่ไม่ต้องไปเสี่ยงหางานที่อื่น ทางด้านมหาวิทยาลัย หลังจากที่สองพี่น้องได้รับโทรศัพท์จากแม่พวกเขาก็ได้ แต่ดีใจที่ความหวังของพวกเขาได้เป็นจริงขึ้นมาแล้ว และไม่ใช่เฉพาะสองพี่น้องนี้ เท่านั้นที่รู้สึกยินดีกับข่าวนี้ ภายในค่ายทหารครอบครัวพี่ชายทั้งสองต่างก็ดีใจมากเช่นเดียวกัน โดยเฉพาะหมิงตงหยางที่เขาจะได้กลับไปยังที่บ้านหลังเดิมอีกครั้ง ตามที่คนเป็นพ่อได้บอกว่าทางรัฐได้คืนบ้านหลังนั้นให้ ส่วนบ้านของครอบครัวหุยกับบ้านของครอบครัวเทียนทางรัฐก็คิดจะจัดหาให้เช่นกัน แต่พวกเขาได้ลองยื่นว่าขอเป็นบ้านมีพื้นที่ส่วนตัวบริเวณบ้านแถบเดียวกับครอบครัวหมิง หากว่ามีพวกเขายินดีที่จะจ่ายเงินซื้อ ซึ่งครั้งนี้หุยชิวต้องการพาครอบครัวของตนย้ายมาอยู่ด้วยกันทั้งหมดส่วนหนึ่งก็เป็นเพราะพ่อแม่ที่เริ่มชราภาพของตน และเจ้าแฝดเองเมื่อปีที่แล้วต่างก็พากันสอบเข้ามหาวิทยาลัยได้ แม้จะเป็นคนละที่กับพี่น้องบ้านมู่กับเทียน แต่ชื่อเสียงมหาวิทยาลัยแห่งนี้ก็ดีไม่แพ้กัน